ครับผมก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทาง KS อะไหล่นะครับ มีรถไถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ ซึ่งเป็นรถ คีบนะครับคันนี้เป็นรุ่น Kubota L47 SP นะครับสภาพสวยมากเลยครับทำงานแค่ 500 กว่าชั่วโมง นะครับติดคีบมาพร้อมครับคีบเป็นของตราช้างนะครับ SCB 470นะครับสวยๆเลยครับคีบก็สวยเดี๋ยวนำชมนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูที่เครื่องก่อนเลยครับ นะครับมาร์คเมิร์กยังไม่มีรอยแตะต้องเลยครับน็อตนะครับ ดูครับ มาร์คต่างๆยังเท่าเดิม นะครับ สวยมากเลยครับ ดูซีลยังไม่เคยแกะนะครับ ดอกยางสูงๆครับกระทะสวยมากนะครับ ถือว่าเป็นรถเกรด A ครับคันนี้นะครับใช้งานน้อยครับดอกยางหลังสูงๆครับ กระทะสวยๆเลย ครับระบบคีบก็วางมาได้สวยครับของตราช้างชั่วโมงอยู่ที่542ชั่วโมงนะครับ542ชั่วโมง นะครับดู <coughs> นะครับ สวยมากครับ มีถังกระบะ400กิโลด้านหลังนะครับ SCB 470 ตราช้างนะครับ ระบบแป๊บวางเป็นระเบียบสวยงาม ดูท้ายนะครับมาร์กตรงหัวน็อตยังอยู่เดิมครบนะครับ ดุมล้อต่างๆระบบไฟก็ยัง ไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะครับสวยครับถือว่าสวย นะครับ ดูเครื่องเลยนะครับ 47 SP นะครับติดคีบ นะครับ สวยมากครับสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้ 499,000 บาทนะครับ 47 SP ราคา 499,000 บาทครับราคานี้แถมส่งฟรี300กิโลเมตรแรกครับผม หน้านี้จะเป็นหน้าตัดอ้อยแล้วครับใครมองหารถคีบสวยๆครับเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ สภาพสวยมากครับ คันที่ 1 คันที่ 2 จะเป็น M6040SU นะครับ M6040SU คันนี้เก็บสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คระบบให้ทั้งคัน ยังขาดระบบไฟครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับระบบไฟเดี๋ยวให้ช่างไฟมาเช็คให้ ดอกยางหน้าสูงๆครับเก็บสีให้ใหม่เรียบร้อยระบบซีลเช็คเรียบร้อยนะครับ ซีลแห้งทุกล้อนะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับเครื่องดีนะครับ เกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับดอกยางหลังก็สูงๆครับ ท้ายแห้งครับ นะครับสีล้อนะครับ สีล้อแห้งๆนะครับท้ายแห้งๆนะครับเก็บสีให้เรียบร้อยทั้งคัน M6040 ครับ ตัวนี้ นะครับ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทครับอุปกรณ์ใบดันผันหลัง2ชิ้นนะครับ 369,000 บาท47 คีบชิ้นเดียวนะครับ 499,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ราคานี้ส่งฟรี300กิโลเมตรแรกครับ ต่อไป M 5000 นะครับ M 5000 SU นะครับ ตัวนี้ก็เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าตามสภาพนี้เลยนะครับ 299,000 บาทครับ 299,000 บาท ส่งฟรี300กิโลเมตรแรก เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับนะครับเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับเช็คระบบรั่วซึม นะครับระบบไฟส่งฟรี300กิโลเมตร ตัวนี้ New Holland นะครับ TD90 ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับรอคิวจัดส่งลูกค้า นะครับลูกค้าอำเภอจักราช นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น45 DI นะครับยังไม่ได้เช็คระบบนะครับเดิมๆอยู่สีเดิมเครื่องเดิมเกียร์ดี นะครับ ไปดันผันหลังนะครับ ตัวนี้เพิ่งไปใช้งานมาไถกบฟางมายังไม่ได้ล้างก็เลยยังไม่ได้ แจ้งราคาตั้งแต่แรกนะครับดอกยางหน้าใหม่ๆครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เช็คระบบรั่วซึมเรียบร้อยเหลือ อาจจะต้องเก็บสีบางจุดนะครับ ตัวนี้ 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาทนะครับ เดี๋ยวนำมาชมคันต่อมาครับอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะครับ มีหลายรายการผานพรวนผานบุกเบิกโรตารี่ นะครับมีทั้งมือหนึ่งและมือสองครับโรตารี่นะครับ ผานพรวนสภาพสวยๆราคาเบาๆครับ เริ่มต้นที่10,000 กว่าบาทครับผานพรวน นะครับ โรตารี่ก็มีหลายตัวนะครับเริ่มต้นที่ 20,000 กว่าบาทนะครับ ต่อมาเป็นยันมาครับ39นะครับ ยันมา ตอนนี้ก็เช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อย 249,000 บาทครับรถปี 55 อุปกรณ์ไปดันผานหลังครับ ส่งฟรี300กิโลเมตร300กิโลเมตรแรกเช่นกัน นะครับเช็คระบบรั่วซึม ระบบไฟนะครับเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ยันมา39แรงนะครับอันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วง ต่อมาก็จะเป็น 34 นะครับ ตัวนี้ยังเช็คอยู่นะครับ หรือเช็คอยู่นะครับ34คูโบต้า ตัวนี้เป็นตัว 34 DT ครับ34 DT กำลังเช็คระบบครับตัวนี้เก็บสีให้ใหม่หมดเลยนะครับ เช็คระบบรั่วซึมระบบไฟ นะครับ หรือออกเช็คให้เรียบร้อย ตัวนี้เสร็จแล้วอยู่ที่ 179,000 บาทครับ เล่มปี 50 นะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรื้อเสร็จเดี๋ยวโชว์รีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผม ต่อมาเป็น 34 DI ตัวนี้สวยๆครับเดิมๆเลยนะครับ สีเดิมทั้งคัน เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ เครื่องไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับนะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ติดใบดันนะครับ ตัวรถเปล่าๆมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เลือกได้ งั้นเดี๋ยวแจ้งราคาในอุปกรณ์ 3 ชิ้นติดใบดันพันหลัง ตัวนี้อยู่ที่ 199,000 บาทครับ 199,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวติดใบดันให้ผ่านหลังมีให้เลือก KMT เครื่องอัดฟางนะครับ สวยๆเลยตัวนี้ KMT นะครับ รุ่น 1,600 ครับตัวนี้ สภาพสวยมากครับ ใช้งานปกตินะครับเป็นระบบน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ต้องอัดจระบีนะครับ ระบบน้ำมันใช้งานได้เลย นะครับ ชุดมัดสวยๆสีเดิมสวยๆเลยครับคันนี้ เครื่องอัดฟาง 209,000 บาทครับ แถมส่งฟรี นะครับ เครื่องอัดฟาง ตัวนี้ก็จะเป็นไคโอติ แล้วก็อัดฟางตัวจะออกอัดฟางด้วยนะครับ KMT มี2ตัวครับ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น L3408 ตัวนี้รถปี 51 นะครับใบดันพันหลัง นะครับ 179,000 บาทครับตัวนี้นะครับ 179,000 บาท สีเดิมทั้งคัน เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี ตัวนี้ M5000 SU ครับ ปี 53 299,000 บาทครับ 299,000 บาท M5000 SU ตัวนี้ 34 DI อีกคันนะครับรอเก็บสภาพนะครับ อาจจะยังไม่สวยนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่แสนกว่าบาทครับ ราคานะครับ ต่อมาก็จะมียันมา39 อีกหนึ่งคัน ตัวนี้สีเดิม นะครับ เครื่องเกียร์หลีกดีครับ ไม่เคยแกะ ตัวนี้ 249,000 บาทเช่นกันครับ ใบดันผันหลัง แล้วก็เป็นเครื่องอัดฟางตาช้างครับ130 พัดนะครับ ตัวนี้ นะครับ 189,000 บาทครับ นะครับ 189,000 บาท นะครับ ชุดมัดสวยๆครับ สีเดิม นะครับคูโบต้าเครื่องอัด แล้วก็สุดท้ายราคาเบาๆครับตัวนี้ จอดอยู่ไกลเพื่อนเลย34คูโบต้าสีเดิมทั้งคัน เครื่องเกียร์ดี นะครับ 149,000 บาท ราคาถูกๆนะครับ ใบดันผ่านหลังนะครับ สีเดิมๆนะครับ ก็ตามสภาพครับคันนี้ ก็มีตำหนิบ้างนะครับ แต่สีเดิมครับ สวยอยู่พอได้ยางมีล้าว ท้ายเดิมๆแห้งๆครับ ราคา 149,000 บาทตัวนี้นะครับคูโบต้า34 แรง ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอยู่ที่อู่ก็จะมี 45 DI ติดจองแล้วนะครับกำลังเช็คระบบให้ลูกค้าอีกหนึ่งคัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับ ท่านใดสนใจคันไหนก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0892832911 0892832911 เคสอะไรยินดีให้บริการนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ